สวัสดีค่ะ เอาเสียงสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเสียงค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับอาวเซียงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ยินข่าวว่าอาวเซียงนี่เพิ่นได้เลขเด็ดค่ะท่านผู้ชม หลายงวดแล้วเดะได้ยินว่าหลานเพิ่นนี่บอกเลขค่ะบ่ได้ฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเป็นการบอกเลขบอกโดยตรงเลยเนาะอาวเนาะ
แม่ นๆๆ
หลานนี่อายุประมาณจักขวบอาว
ขวบหนึ่ง
อืมขวบหนึ่งค่ะท่านผู้ชมบอกเลขสามตัวตรงๆเลยว่าซั่นงวดนี้เพิ่นสิบอกตัวใดเพิ่นสิมีเรื่องราวตัวเลข หรือว่ามาเว้าให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้านฟังจั่งใดก็มาฟังนำกันเนาะตอนนี้เอาเสียงเพิ่นก็นั่งท่าเราอยู่นี่แล้วค่ะท่านผู้ชม เป็นจั่งใดอาวหลานน้อยบอกเลขตัวใดงวดนี้
งวดนี้มันเอาเก้าสามสี่
เก้าสามสี่
อืม
อืมเพิ่นเคยบอกเลขนี่ถูกมาจักงวดแล้ว
ถูกแล้วงวดหนึ่งเลยเด้แต่ว่าบ่ซื้อ
โอ้
อืม
งวดงวดก่อนนั่นก็ถูกบ่
งวดก่อนมันถูกแล้วได้แล้วบ่ซื้อติ
โอ้ งวดก่อนนั่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าจั่งใดอาว
ห่วยเว้าบอกโตๆได้นั่นก็ได้
ค่ะ
อืมงวดก่อนนั่น
บอกโตโตเลย
อิหยัง46หรืออิหยัง46หรืออิหยัง16หรือบัญชี45หรือว่า46นี่บ่ส่วนก่อนนี่มันบอก
อื
เออ
เข้าแม่นบ่
มค่ะ
เขาแล้ว ถามแม่มันติว่าบ่เสียถือโตๆนี่แม่เพิ่นก็บ่ซื้อ
โอ
เออ้แม่เพิ่นก็ว่าสิซื้อบ่ซื้อ
ว่าสิซื้อซื่อๆแต่บ่ซื้อ
เออบ่ซื้อ
อืมเพิ่นนั่ง
มันก็ออกของโตมันนั่นติเด้
อืมเพิ่นนั่งอยู่จั่งใดเพิ่นเพิ่น
อ้าวตอนเพิ่นนั่งกับลูกมันก็ถามเพิ่นก็มันก็เว้าอยู่ผู้เดียวมันมันเว้าแล้วมันก็มาสีมันก็มาเขียนเฮ็ดเองมันมันเขียนบ่เป็นหรอกมันเขียนเขียนเลขแม่บ่
อ๋อ
มัน
เอามือ
เขียน
เขียนเลข
เอามือชี้
เออมันเอามือเขียนไปเขียนไป
ชี้แล้วก็ก็เว้าเป็นตัวเลข
เออมันก็บอกเป็นตัวเลขบาดนี้เพิ่นก็บ่ซื้อนั่น
โอ้ เอามือทำท่าแบบสิเขียน
เออเอามือเขียนใส่ใน
แล้วก็เว้า
ในนี่แนวนี้แปลนนี่มันก็เพิ่นก็บ่ซื้อติ
โอ้
ค่ะ
บ่ซื้อ
บ่ซื้อ
บัดเลขออกมาร้องเลย
ห่วยลองมึงเสียแล้ว
โอ
เออ มันก็ออกอีหลีนี่ติล่ะ
๊ย ค่ะ
ค่ะ
เออ มันก็ออกมันก็บ่หลายอยู่ติ
อืม
ค่ะ
คนเฮาบ่แน่นอนในแนวเขาบอกก็บ่ซื้อเว้ย
แม่น
ค่ะ
เออ
ค่ะ
บ่ได้ถามบ่ได้หยังเนาะ
บ่บ่ได้ถามมันเว้าเองมันได้แหละ
อืม
มันเว้าภาษามันเองได้แหละ
เขาเขาก็เล่นอยู่แต่เขาเว้าอยู่แต่เขา
เขาก็เด่นเขาก็เว้าเขาก็เว้าเออ
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยส่ำนี้สิบ่รู้เลขหนึ่งเลขสองแม่นบ่
บ่ฮู้บ่ฮู้เออบ่ฮู้เลขหรอกมันบ่จักดอก
อืม
ค่ะ
มันเขียนเลขบ่ทันเป็นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันเอามือเขียนเฮ็ดเองมันนี่เขียนไปเฮ็ดมามันก็เว้าเลขมัน
ค่ะเว้าเป็นโตเลย
เว้าเป็นโตนี่เพิ่นบ่ซื้อที่ละบาด
แม่เพิ่นเผาบ่ซื้อ
มันออกมา บ่ซื้อแล้ว เพิ่นเคยซื้อเลขเลยเพิ่นเคยถือเลขอยู่เลยที่เลขนั่นแต่ว่าบาดเพิ่นบ่ซื้อบาดนี้
อืม
เพิ่นว่ามันสิเว้าเล่นซื่อๆมันบ่เป็นมันบ่เป็นเลขหรอกเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
บัดเลขออกมาเสียดายว่าซั้นเนาะโอ๊
บ่เลขออกมามันเสียดายตัวนั่นเห็นบ่ล่ะบ่ซื้อตัว
ยค่ะ
บ่ตัว
เขาเขาเว้านั่นเขาเว้าจักเทื่อ
เขาเว้าสองเที่ยเท่านั้นเขาก็เศร้า เขาบ่บอกถามเขาก็บ่จักบาด
ถามก็บ่รู้
เออบ่ฮู้
บ่ปากอีกเลย
บ่ปากเลยก็บ่เว้าเลยบาดนี้ก็บ่จัก
ก็ว่าตัวไรลูกหลาว่าจั่ง
อืม
เออเพิ่นก็บ่จักแล้วบาดนี้เพิ่นก็เว้าแล้ว
ซี้บ่
เพิ่นก็หลงที่
เงียบหายไปเลย
ลองลองถามเบิ่งแล้วแม่นบ่บ่จักเลย
เงียบ เออน้องสามมึงน่ะบ่จักได้บาดนี้
อ๋อ
บ่ฮู้ได้แนวคนน้อยๆปีเดียวเนาะมันสิจักอยู่ตัวมันเฮา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เว้าเป็นเว้ยอืมมันเฮาก็เว้าเป็น
หรือว่าอาจจะมีแนวพาเว้าพาว่าบ่อาว
ก็จังแล้วอือแต่ว่าถามหาย่าย่าเจ้าอยู่ไสมันก็ชี้ใส่รูปย่ามันพุ่น
โอ
เออใส่ในย่าเฮาเด้เห็นบ่ชี้ใส่
้
ย่านี่
รูปย่าห้วยถ่ายรูปไว้นำ
ย่านี่ก็คือย่าตายแล้วบ่หรือยัง
ค่ะ
เออย่าตายแล้วนี่ใส่ย่าเฮาว่าซั่นย่าเปียงเฮาอยู่ไสเด้นั่นมันว่า
โอ้ชี้ใส่รูปย่า
นั่งอยู่หั่นเออชี้ใส่รูปย่าเด้ย่าเฮามันว่า
โอ๊
มันจักอยู่เด้อ
ค่ะ
ย
เด็กน้อยขวบหนึ่งเนาะ
มันจักอยู่ได้ขวบนึงมันจัก
เออเกินเกิน เกิน เกินกว่าที่เด็กน้อยสิรู้เนาะ
เออ เออ
อาวเนาะ
น้อยๆยังจักว่าหูปย่ามันตายคิดว่าหูปย่ามันตายแม่นี่หูปย่ามันว่า
อื ม ค่ะ
อืมมันยังหู
รู้ชี้ใส่อีกว่ารูปย่า
ชี้ใส่อีกเออเออ
หรือว่าอาจจะเป็นย่าเพิ่นบ่เนาะอาว
อืม จักอยู่ได้บันไปหันไปนั่งถาดพุ่นได้ล่ะ
โอ
พจมาศนั่งอยู่ถาดพุ่นได้
้
กันไป
มอง
คือว่า
ทางนั้นย่างวับวับวับเออถาดย่าขึ้นไปพักเถอะไปนั่งอยู่หั่น
ถาดหญ้า
คือว่าธาตุของย่านี่บ่เอาไว้
ได้ อืม
ตั้งไว้อยู่วัดเนาะอาวเนาะตั้งไว้อยู่ใกล้ใกล้
ตั้งไว้อยู่ไกลๆนี่ที่ เออ ไปเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นนั่งหั่น
ใกล้เรือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะตั้งไว้ใกล้ใกล้เรือนบ่ได้เอาไปไว้วัด
อืม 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 อืม
ก็บ่แน่เดะ บางเทื่อก็อาจจะมีแนวพาเว้าพาว่าเนาะอาวเนาะ
ห่วยมื้อนั้นเรามาหาย
อืม
เรามาหายลูกสาวเราสิแม่นเว้าผิดกับเราตัวเรามาโตนใส่ลูกสาวเราอยู่ข้างหน้าต่าง
โอ้
เออ
เป็นจั่งใดอาวมา
อ้าวก็โตนมาใส่บีบคอโลดติ
อุ๊ย
บีบคอลูกสาวเพิ่นติอีแม่มาโตนบีบคอกูเพิ่นว่าคืนนี้เพิ่นว่ากูฮ้องตายเพิ่นว่า
อู้เว้า เว้ามาขนคิงลุก
เป็นเป็นเป็นโจแม่เลยบ่
เป็นตัวแม่เลยแล้ว
เป็นหนาของแม่เลย
เริ่มเป็นหน้าของแม่เลยแล้วก็มาบีบคอเพิ่นติเว้าบ่ฟังความนะสิว่าตัวบอกแล้วมัน้
โอ
ค่ะ
เดินควบ
ค่ะ
บีบคอเลย
บีบคอด้วยแต่ว่าให้ตายดอก
โอ
ให้หมู่เมียที่เพิ่นบาดนี่ฮ้องตายกะกากขึ้น
้ ร้องวายวายเลยโอ้
ย้านเด้ย้านเออย้านที่บาดนี่
ค่ะ
ห้องขึ้นเลย
เออ ฮ้องขึ้นเด้อแนวกูเฮากันเป็นอิหยังฮ้องแม่มันหยังเด้อวะ
เออค่ะ
แม่โตนมาใส่กูเว้ยเพิ่นว่า
เพิ่น เพิ่นสอนให้น้องชายฟัง
เออสอนให้ น้องเพิ่น
อ๋อ
บ้านนี้บ้านนี้งวดนี้เพิ่นว่าจังไดเด็กน้อย
ฮะ
งวดนี้เพิ่นว่าจังได
ตัวไหน
เด็กน้อยผู้เก่านี่ละ
มันบ่ว่าได้บาดนี้
ว่าจังไดบัด
มันบอกเลยเด้
โอ้
เออมันบอก
บอก บอกแล้ว
บอกแต่มื้อนั้นพุ่นน่ะล่ะ มันบอกแต่มื้อนั้นบอกให้แต่มื้อนั้นมันถามมันอยู่นี่มันมันนั่งปินหน้ากันเทิง
บอกเทื่อเดียวก็คือแล้วเลย อื ม
มันนั่งปินหน้าไปทางเหนือนี่
ตัวใดอาว
ตัวใดล่ะหำมันมาตุ้ยเลข934มันว่าเออ เออ 934มันแม่นอยู่บ่ล่ะ
934
<laughs> กูเลยว่า
อืม
ค่ะ
บ่ปาก มันก็บ่ปากแม่นอยู่บ่ล่ะ
บ่ปากบ่เว้าเลย
ก็บ่ปากบ่เว้าเฉยไปเว้ย
เที่ยวนี้เว้าเทื่อเดียวบ่
อืม
ทีเดียวคือเก่าเฮาว่ามันเป็นสิออกอยู่บ่ล่ะเฮาว่าขึ้นไป
มันออกแล้ว
อืม
ขึ้นมามันสิออกงวดหนึ่งได้เลย
งวดหนึ่งแม่นบ่
อื
ค่ะ
เออ
ม
ก็บ่แน่เนาะ
934
อืม
934 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
งวดวันที่ 1 ธันวาคม 66 นี่ล่ะเนาะอาวเนาะอื
นี่ล่ะนี่ล่ะมันสิออกมานี่ล่ะวิวิกนี่ล่ะ
มค่ะ
วิกนี่ล่ะคิดว่า
ก็บ่แน่เนาะเพราะว่า
คันมันถือก็บ่แน่แหล้ว
บางเทื่ออาจจะมีแนวพาเว้าพาว่า
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นย่า
แม่นก็บ่รู้
ของเพิ่นก็ได้เดะเนาะอาวเพราะว่าเด็กน้อย
อืมแม่นเด็กน้อยมันบ่จักภาษา
ขวบหนึ่งนี่มันบ่รู้หยังดอกเนาะ
ขวบหนึ่งมันบ่รู้อิหยังเดะ
บ่ฮู้เลขเนาะ
เออมันบ่รู้เลขได้
บ่รู้ที่สิเว้าดอก
เงิดเงิดอยู่เว้าสามโตซ้ำเนาะ
ฮ้วย มันบอกไปสามตัวได้นี่
ค่ะ
อืม
สามตัวตัวเดียวแขนๆเลย
อืมแต่กี้เห็นบ่บักเฟซหลานเจ้าของลูกอีนุชนั่นจักปู่มาบอกเลขแล้วมันมา456มันว่า456มันว่านั่งย้อนขาอยู่กุกให้หันมา
อ๋อ ค่ะ
บาดออกอีนี่456อีก
ค่ะ
ภาคกีบเอ้ยกูก็บ่ซื้อสูตรนั้นก็ได้
นั่งหย่อนขาอยู่กกไฮ
มันก็บอกให้ซื้อได้
ผี อื
ค่ะ
บอก 456มันต่อโตมันเอาได้หั่นเป๊ะเอาได้
ม ค่ะ
ทีเดียวเท่านั้นแล้วเลยบาดบ่ได้เลยบาด
โอ๊ยเนาะ ค่ะท่านผู้ชม
บ่บอกเลย
นี่ล่ะ
เด้เพิ่นรังกล้วยขาเนี่ยปู่เพิ่นว่าเพิ่นบอกเลข456ว่าซั่นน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 ั่นว่าซั่นอยู่งาให้นั่นว่าซั่นคนเพิ่นก็อยู่หั่นอีหลีบนเดียงอยู่หั่น
อื ม ค่ะ
ค่ะ
ผีหน้าได้น่ะ
โอ
ค่ะค่ะ
มันเป็น้ผีหน้าได้น่ะ
หม้องเลี้ยงผีนาอยู่หั้น
เออหมองเลี้ยงผีหน้าอยู่กกให้
โอ
ค่ะ
นี่ปู่เพิ่นนั่งกล้วยขาอยู่นั่นมัน456เพิ่นบอกเลขแล้วนี่ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า
้
ออกอีหลี
บักน้อยๆนี่ออกอีหลีที่ละหั่น
ก็บ่แน่เดะนี่อาจสิเป็น
ช่วงนั้น ก็บ่ซื้อนี่เด้ก็ได้ก็บ่
ปู่ก็ได้เนาะ
เว้ามาขนคิงลุกโอ๊ย
ซื้อ เออ
ค่ะ
นั่นล่ะคนเฮามันบ่แน่นอนดอกมันบ่ไล่ยังว่าบาดสิได้
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
สำหรับตัวเลขและก็แนวทางของ
อืม อืมเสี่ยง
หลาน อะ อาวเซียงเนาะค่ะเนาะ
เออ
หลานของอาวเซียงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
บอกเลขสามตัว
อืม
เนาะ
เบิ่งสิไปอุ้มมันมาให้เบิ่ง
โอ้ค่ะ
ไปอุ้มตัวจริงมันมา
ค่ะค่ะค่ะ
ๆ โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวอาวเพิ่นสิไปอุ้มหลานน้อยเพิ่นมาให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ
คนหน่อยมาแล้วค่ะ
คนน้อยมาแล้วนี่ล่ะค่ะที่บอกเลขค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสามตัวตรง
น้อยๆนี่
ๆ เลยค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นหลานของ
อ่าวเที่ยง
อาว
อืม
อาวเซียงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ โอ๊ย ก็บ่น่าเชื่อเนาะว่า
ค่ะ
น้อยน้อยจั่งซี้สิเว้าเป็นตัวเลขออกมาได้สามตัวเลยค่ะ
บ่ทันได้เรียนเนาะ
บ่ทันจักหนังสือ
แม่นค่ะ
อนุบาลก็บ่ทันเข้า
อืม
บ่ทันเข้าไสเลยล่ะค่ะท่านผู้ชมนี่
เลขเลขหยังบอกเพิ่นแหน่เลขหยังมันออกเลขหยัง
เลขหยังลูก
เลขหยังลูก
เลขหยังบักล่ะ
บักหล้ารู้บ่ โอ๊
ลูกหลารู้เลขบ่ลูก
ย คือสิบ่เว้าดอกค่ะท่านผู้ชม บ่ติงเลยค่ะ
จริงเลย
นี่ล่ะค่ะ
แม่
โอ๊ย แม่ เอิ้นหาแต่แม่เนาะค่ะเนาะ อื
บ่แม่แม่อยู่นี่ตั่ว
อ โอ๊ยอยากไปหาแม่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บ่เป็นหยังค่ะเอาให้ให้เพิ่นไปหาแม่เลยค่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืม
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาวเซียงเนาะค่ะเนาะ ที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางของหลานน้อยให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณค่ะ อาว ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของอ่าวเสี่ยงเนาะค่ะ เลขของเพิ่นหลานเพิ่นเว้าค่ะ อายุหนึ่งปีค่ะ หลานเพิ่นเว้าเก้าสามสี่ค่ะเก้าสามสี่เพิ่นก็ว่าหลานเพิ่นบอกมาแล้วถือเที่ยหนึ่งค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ซื้อเพิ่นฟังเบิ่งก็ออกอีกค่ะ เพิ่นก็เว้าอีกเนาะค่ะหลานน้อยเว้าอีก เก้าสามสี่ค่ะ วันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานการมีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวย เฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของอ่าวเซียงค่ะ สวัสดีค่ะ。